ป๊าด สามสี่ตัวโลตัวใหญ่คักนี่ค่ะเพิ่นกำลังลากอวนปลาหมอค่ะ
อะไรเบา เบา อ๋ออ๋ออ๋อ้
โอ ตัวใหญ่แท้
เอาไป เอาในผ้าผ้า
ไป
ผ้าเบา
ขอนแก่นครับ
โอ้ปลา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 ตัวนึง
อืม
ตัวใหญ่จังเลย
ป๊าด อันนี้ไซส์จัมโบ้เลยนี่
อ๋ออ๋อจักโลครับ
สี่สิบจ้า
ได้ครับได้ได้ได้
หนาวบ่จ้า
ก็
<laughs> หนาวเดะนี่ บรรยากาศหนาวมาก อากาศเย็น อากาศเย็น
มีหอดกบแม่นบ่ หรือข่อยตาฝาด
เอามา
กบนะพระสิเท เออมีหนาบ่เคยมาจักเทื่อ
อืม
เพิ่งเคยมา
ป๊า ด จักโตโลค่ะนี่คือตัวใหญ่แท้แม่
สาม
สาม
สามโตสี่สี่โตโลกว่า
บ่ สามสี่ตัว ป๊าด
สามตัวโลก็มีครับสองตัวก็มี
เอามาโลด
อืม
สองตัวโลกับนี้ว่าติ
เอาเลยครับบดบดบดต้องเรียกครับต้องลงนะ
เอาเลย งามแล้วงามแล้ว
ป้าสอนป่าไม่ต้องคัดเอาหมด
แม่นบ่
อืมเอ้ยเพิ่นเพิ่งเนี่ยใส่กันว่าง
เอาเลยบ่ต้องคัดใหญ่งามแล้ว
เอาเลยเอาเลยครับ
เทเทใส่เทใส่อันนี้ให้
ต้องเนี่ย
ให้เบิ่งแหน่ค่ะนี่
ครับ
อาเทเทใส่นี่
<laughs>
เอาตัวใหญ่
แค่แต่นี่เพิ่นสาบ
จ้ะ
ขาด
แม่งเอาวันนี้
สุดยอด สุดยอด
เทบัดเทเทลงเข่งปั๊ม
ตัวใหญ่คักแต่ละ
มามาละ
อุ้ยอ่อนซ่อน
อืม กลางมารับอยู่หน้าบ่อค่ะ
นั่นละร่วมตัวแถมไปแล้วในรอบ
มารับหน้าบ่อโลโลละเท่าใดคะนี่ตัวใหญ่ๆนี่
สามสิบสองตัวครับ
เจ็ดสิบจ้า
เจ็ดสิบ
ตัวนี้สร้างยี่สิบสามเนี่ยร่วมตัว
ป๊าด
ตัวใหญ่
สามสี่ตัวโลตัวใหญ่คัก เลี้ยงจักเดือนคะนี่จั่งได้ใหญ่ปานนี้
ห้าเดือนกว่าครับ
ห้าเดือนเนาะ อืม ละกิโลก็มี
เอาเป็นซาเด้อเด้อ
ตัวละโลไปเข่ง
ขอ ครับ
มันเป็นตัวละโลสองตัวโล
อื ม
เพิ่นเอาไปเพิ่นเอาไปแท่นปนินนะครับเฮ็ดแปะซ่านี่
สองสี่สองโล
อืม
เดี๋ยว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 
เออ ๆ ๆ ยกให้เบิ่งแหน่ค่ะ
ไปอีกอีกสองโต
ป๊าด บ่เคยเห็นปลา ปลาหมอใหญ่ปานนี้ ใหญ่คัก ใหญ่คัก
ใหญ่
สองพันแปด
อืม อันเฮ็ดจั่งซี้ให้เบิ่งแหน่ค่ะ เฮ็ดใส่มือให้เบิ่งแหน่ เดี๋ยวจะถ่ายรูป
นะครับที่ออกตัวใหญ่ก่อน
อยากทายตัวใหญ่ๆไปสู่คนเบิ่ง
ป๊าด ตัวใหญ่คักเนาะ
เป็นน้อยตัวนี้
อืม เอา เอาตัวใหญ่ๆ เอาตัวใหญ่ๆ ค่ะ พ่อค้ามาจากไสเนาะค่ะ
มาจากขอนแก่นครับ
โอ้ รับไปขายขอนแก่น อำเภอหยังค่ะ
อำเภอเขาสวนกวางครับผม
โอ้ มาไกลถึงกาฬสินธุ์
ครับ
ค่ะ รับปลาหมอไปขายจักโลคะมื้อนี้
มื้อนี้เอาไปสี่สิบโลก่อนครับ
สี่สิบโลเพิ่น
เดี๋ยวมื้ออื่นมาเอาใหม่ครับผม
อ๋อ มาเอาซุมื้อบ่คะหรือจั่งใด
ครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อา โชคดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ
ค่ะรวย ๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นบ่อที่เพิ่นเก็บปลาหมอขึ้นแล้ว อะ มาพูดคุยกับเจ้าของ เจ้าของบ่อกันค่ะ อืม สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
จ้า จ้า นางประมวล นามสมาสจ้า
ค่ะ คุณแม่ อั่น เป็นเจ้าของบ่อเนาะ พิกัดเราอยู่บ้านหยังคะแม่
อยู่บ้านโปโลจ้า
บ้านโปโล
หมู่สิบสาม
ตำบล
ตำบลกมลาไสยจ้า
อืม อำเภอกมลาไสยเนาะ
จ้า
จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
จ้า
เอ่อ พื้นที่ทั้งเบิดเราเลี้ยงปลาหลายบ่คะแม่
ก็มีห้าบ่อจ้า ประมาณไร่กว่านี่ล่ะจ้า
อืม เลี้ยงมาจักปีค่ะ
เราก็สิเพิ่งเลี้ยงจ้า
อ๋อ เพิ่งเลี้ยงปีแรกบ่คะ
แม่น จ้า
อ๋อ ก็ ก็ประมาณว่าเพิ่งเลี้ยงปีหกสามนี่เนาะ
จ้า
ค่ะ พันธุ์หยังคะแม่ที่เรา
พันธุ์ใบโพธิ์จ้า
ปลาหมอพันธุ์ใบโพธิ์
จ้า
อืม ค่ะ แม่ซื้อพันธุ์ปลาหมอมาจากไสคะ
ซื้อมาจาก อั่น เถ้าแก่เพิ่นเอามาให้จ้า เถ้าแก่หัวหาญเอามาให้จ้า
อ๋อ อ๋อ เป็นเถ้าแก่เนาะ
จ้า
ค่ะ เราซื้อพันธุ์ปลามาโล เอ่อ เป็นโตหรือเป็นโลคะแม่
เป็นโตจ้า
โตละเท่าใดคะ
โตละ มันสิหมื่นละเจ็ดพันห้า
อืม หมื่น หมื่นโต
แม่นจ้า หมื่นโตเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าร้อย
จ้า เจ็ด
บาท
เจ็ดพันห้าร้อยจ้า
อ๋อค่ะ แม่ บ่อที่แม่เฮ็ดนี่ ขนาดกว้างคูณยาวเท่าใดคะนี่ จักเมตรค่ะ
กว้าง กว้างสิบ เก่ง บ่อเรากว้างเท่าใดฮึ กว้างสิบบ่ กว้างสิบยาวสิบหกจ้ะ
กว้างสิบ อ๋อ ค่ะ ความลึกมันน่ะเดะแม่ความลึกของบ่อ
ความลึกเมตรหนึ่งจ้ะ
ความลึกเมตรหนึ่งเนาะ
จ้ะ
แม่ รายได้ดีบ่คะเลี้ยงปลานี่
มันก็พอได้อยู่จ้า ถ้า ถ้าปลาบ่ลงราคาจ้ะ
อืม ตอนนี้หน้าบ่อราคาเท่าใดคะ
เจ็ดสิบจ้ะ
เจ็ดสิบเนาะ อืม เพิ่ง เพิ่งเฮ็ดปีแรกเนาะ
จ้า เพิ่งเฮ็ดปีนี้
เราเอาน้ำมาแต่ไส ใช้น้ำจากไสคะแม่
น้ำคลองจ้ะ
น้ำคลองจากเขื่อนลำปาวบ่คะ
จ้ะ จากเขื่อนลำปาวจ้ะ
ถ้าหน้าที่น้ำบ่มานั่นเดะค่ะ
น้ำบ่มาเราก็
เอ่อ
เราก็มีที่พักน้ำไว้จ้ะ
อืม เราเปลี่ยนน้ำดู๋บ่คะ ใน ในการเลี้ยงปลาเทื่อสิได้ขาย
จ้า เปลี่ยนดู๋อยู่จ้าปลาหมอ เพราะว่ามันมักน้ำสะอาดจ้ะ
อ๋อ ค่ะ น้ำที่เราเปลี่ยนออก เราเอาไป ไปไสคะ หรือปล่อยถิ้มไปนำไร่นาทั่วไป
เราก็เอาไว้นำเอาไว้ อั่น หม้องที่เราพักน้ำ เราก็ใช้แนวให้น้ำมันสะอาด ก็จั่งเอามาใส่ปลาอีกจ้ะ
อืม บ่อนี่แม่ แม่ อั่น เก็บจักมื้อแล้วคะนี่
เราก็เก็บมื้อนี้จ้ะ
อ๋อ เก็บมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
คาดว่าจะได้จัก จักกิโลค่ะ
ลงห้าพันตัวนี่ก็สิได้ประมาณตัน
อืม ประมาณหนึ่ง
ตันสามตันสี่นี่ล่ะจ้ะ
ตันสามตันสี่เนาะ
จ้ะ
กิโลละเจ็ดสิบ โอ้ ก็ได้เยอะอยู่ ค่ะ พ่อค้าแม่ค้านั่นเดะแม่ เราเอาไปส่งตลาดจั่งใดคะ
เพิ่นมารับเอาอยู่นี่จ้ะ
เพิ่นมารับเองเลย บ่ได้เคยไปส่งตลาดไสเลยแม่นบ่คะอืม
บ่จ้ะมีแต่เพิ่นมารับเอาอยู่ปากบ่อเลยจ้ะ
ก่อนที่เราจะเก็บปลานี่ เราต้องติดต่อเพิ่นไปบ่คะว่าเราจะ
แม่นจ้ะ
อ๋อ ค่ะ ว่ามีผู้ใดสนใจอยากมาซื้อปลาอยู่บ่แม่เนาะ
จ้ะ
ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
เบอร์โทรบ่จ้า
ค่ะ
นั่นจ้าเบอร์โทร ตัวบักใหญ่เลย
อืม แม่จำได้บ่
ศูนย์แปดแปด
ค่ะ ศูนย์แปดแปด <laughs> ขอบคุณคุณแม่เจ้าของฟาร์มหลาย ๆ ค่ะ
จ้า
ค่ะ แก๊งซ่ากาฬสินธุ์ฝากพี่น้องกดไลค์ให้แหน่ กดแชร์ให้นำค่ะ กดติดตามให้พร้อม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ